เทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นี่ นะฮะก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำนะฮะเรื่องหัวใจของ buddy นะฮะวัน ช่วงกิจกรรมตอนนี้อีวุยนะฮะจะแปลงร่างเป็นนิมเฟียใช้หัวใจแค่20 ดวงจาก 70 ดวงนะฮะจะทำยังไงให้มันเร็วที่สุดอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่เริ่มจากเปลี่ยน buddy ก่อนนะฮะเปลี่ยน buddy ผมขอเปลี่ยน buddy อีวุย อีวุยแล้วก็ เป็นตัวไดแม็กนะครับผมจะขอเป็นตัวไดนาแม็กนะครับ065แล้วกัน นะฮะก็เปลี่ยน buddy นี่นะฮะตัวนี้ยังไม่มี หัวใจเลยนะฮะ0นะฮะ total เห็นไหมตรงนี้0นะฮะนี่ ยังเป็น0อยู่ นะครับ อ่ะวิธีการได้หัวใจมีอะไรบ้างพาเดินเนี่ย2 กิโล นะฮะตอนนี้เป็น buddy แล้วพาเดินได้2 กิโลให้อาหาร3ให้อาหารก็จะได้3อัน นะเล่นกับเขาจะได้3หัวใจ พาไปสู้ นะ3หัวใจ ถ่ายรูป ก็จะได้3หัวใจเช่นกัน Visit New Place ก็คือพาไปที่ใหม่ๆไปหมุนเสาพาไปหมุนเสาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ follow route นะครับก็คือพาเดิน route 3 ครั้ง เดี๋ยวเราจะทำให้หมดเลยทั้งหมดมันจะได้21หัวใจ นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจผมจะได้ครบหรือเปล่านะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะฮะนี่ กดเข้าไปเล่น นะครับ ซึ่งกดเข้าไปเล่นเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าโอ้ผมกดเข้าไปแล้วมันมืดๆนะครับ ให้ลองไปเช็คดูก่อนผมให้ไปเช็คดูก่อนนะไปที่ ปุ่มนี้นะครับ setting หรือว่าตั้งค่าบนมุมขวานะครับนี่ แล้วลองไปดูตรง AR อุ้ยไม่ใช่ AR เนี่ยครับ คือ AR Encounter เปิดอยู่หรือเปล่า AR Buddy เปิดอยู่หรือเปล่าของผมปิดหมดเพราะไม่งั้นมันยากมากนะครับ ยกเว้นถ่ายรูปเล่นนะครับ ปึ๊บ ก็ไปที่ Buddy อีกรอบหนึ่ง กดที่ Play นะครับ Play เราจะทำอะไรได้บ้าง1ถ่ายรูปครับถ่ายไปเลย3ครั้ง1 2 3นะเมื่อกี้ได้หมาเสือกด้วย1ตัวอ่ะนี่ถ่ายไปแล้วนะ3ครั้งไปดู เห็นไหมครับได้ละ3หัวใจ นะ แล้วก็เจอหมาเสือกด้วย1ตัว นะฮะก็จับเขาซะหน่อย นี่ นะครับ เสร็จแล้วก็นี่กี้ถ่ายรูปไปแล้วนะถ่ายได้เลย3ครั้ง ให้อาหารให้อาหารให้อาหารลองดูให้อาหาร ให้อาหารผมก็จะโยน3เม็ด1 2นี่ แต่ถ้าใช้เบอร์รี่ทองก็จะได้เม็ดเดียวก็เต็มแล้วนะ นี่3เม็ด นะฮะอ่ะกลับไปดูได้ไหม คือมันเหมือนให้3เม็ดแล้วปุ๊บไปดู นี่จะได้แค่2ใช่ไหมครับจะได้แค่2ผมก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรอะนะผมก็เลยโยนเบอร์รี่ทองอีกสักอันหนึ่ง กลับไปดูใหม่ ก็ยังไม่ได้ <laughs> อาจจะต้องรอให้น้องมันหิวอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรเล่นอ่ะทีนี้เล่นบางคนบอกเอ้ยมันเล่นยังไงเล่นนะฮะเดี๋ยวผมขอใช้จออีกจอหนึ่ง ช่วยในการถ่ายละกันนะครับใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่ง ช่วยในการถ่าย นี่ นะฮะเข้าไปกด play นี่แหละนะครับ อ่ะนี่ดู2จอเลยนะจอเล่นก็คือนี่เอานิ้วนะครับนิ้วลูบให้มันจะดังกึกกึกกึกเนี่ยนี่มีสีทองทองขึ้นมา นี่1รอบ เล่นอีกเล่นอีก นี่ให้มันดังตึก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 2รอบ เล่นอีกรอบหนึ่ง3รอบให้ครบไปเลยนะก็คือเอานิ้วค่อยๆเลื่อนนะ ไปดูต่อ เล่นได้ยังเล่นได้แล้ว นะครับเล่นได้แล้วเอ๊ะให้อาหารเนี่ย ทำไมมันยังไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้มันบั๊กอะไรหรือเปล่ามันปกติมันควรจะให้แล้วก็ขึ้นนะ อ่ะลองอีกทีนึง หรือว่าน้องอิ่มอยู่ เนี่ยยังไม่ขึ้นอ่ะไม่เป็นไรพาไปสู้ครับ นี่ Battle Together นะครับอ่ะพาไปสู้อันนี้ไม่ยาก นะฮะคุณกดไปที่นี่ Battle จะอยู่ขวานะขวาบนเนี่ยนะครับ Battle แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับตืด แล้วมันจะมีหัวหน้าทีม3คนอยู่ข้างล่างเนี่ยบางทีบางคนติด quest หัวหน้าสู้กับหัวหน้าทีมก็คือนี่แหละ จะสู้กับทีมไหนก็ได้นะไม่เพราะเราจะไม่เข้าสู้จริงนะฮะนี่เข้าไปเลย Battle Great League ก็ได้ง่ายๆเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัว E E นะเอา E V ตัวที่เป็น buddy นะครับจริงๆ search ได้นะ นี่ ตัวนี้เป็น buddy อยู่สังเกตสัญลักษณ์นะ แล้วก็ไปสู้เลยครับ แล้วเราไม่ต้องสู้จริงนะครับ แค่แบบรอให้มันปึ๊บ ปึ๊บ 2 1 go เราก็กดออกเลยแบบนี้ เห็นไหม1ครั้ง อ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูว่ามันขึ้นจริงไหม นี่ Battle Together ขึ้นมา2แม่งบั๊กแน่ๆ อ่ะเช็คดูมันอาจจะบั๊กอะไรบางอย่างนะ ขึ้นมา2เฉยอ่ะเข้าไปสู้อีกครั้งหนึ่ง Battle ทีนี้ทีมเราไม่ต้องเลือกละเขาจะมาเองนะฮะก็ use นะฮะ ได้ไหมปึ้ง ปึ้ง นะฮะ ออกครับเนี่ยกดออกไปเลยนะฮะไม่ต้องไปสู้ นี่ ก็จะครบ3ครั้งนะฮะ แล้วที่เหลือก็คือพาไปที่ใหม่ กับ Follow Route อ่ะเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกกันแล้วนะครับก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปออกไปข้างนอกกันนะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วนะทุกคนของเราเดี๋ยวเราจะ visit new place ในยากหน่อยเพราะว่าเสาหมุนไปแทบหมดแล้ว Follow route นะครับก็เนี่ยกด ปึ๊บ route ขวามือ See nearby route นะฮะ นี่มีเส้นรอบคอนโดนะฮะ มีดีคอปนี่ดีคอปนี่ง่ายหน่อยนะฮะ เราก็ไปเลย มุ่งหน้าไปหาเสาแรก จุดสตาร์ท นี่นะฮะ แล้วเราก็จะวนไป นะฮะ เนี่ยในขณะที่น้องเป็น buddy อยู่นะครับ เราก็วนไป นะฮะขออนุญาตใช้มอไซค์นะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องออกไป ประชุมนะ จะได้เร็วหน่อย นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะใส่หน้ากากกันด้วยนะครับ นะฮะก็ เดินตามรูทไปเรื่อยๆ นะครับจะเดินมอไซค์ นะฮะจักรยานก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องปลอดภัยนะ เดินรูท เนี่ยอย่างบางทีมันไกลอยู่ทางนู้นมันก็ไม่ต้องไปไกลหรอกก็เดินตามเส้นนี่แหละ เพราะว่าตอนทำเนี่ย GPS มันอาจจะแกว่งนะ แต่เราอยู่ใกล้ๆรูทเนี่ยเส้นรูทเนี่ยได้อยู่นะครับ นี่ไป แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นไหมนะฮะก็ในไม่กี่ชั่วโมงจริงๆอย่างที่ผมทำให้ดูมันก็แป๊บเดียวแหละ นะฮะ เสาใหม่เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีได้นะ3เสาใหม่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะพรุ่งนี้ก็ได้นะก็2 วันก็จบ นะฮะแต่ถ้ามีที่มีทาง สามารถเดินได้ก็วันเดียวก็จบนะครับ นะฮะซื้อ มันก็จะจบรูทแถวๆนี้ใกล้ถึงแล้ว นะฮะนี่ รูทเราก็จะเจอมาเตโอด้วยนะครับนี่มาเตโอเขาจะมาแลกของขวัญนะครับก็แลกกับเขา นะ นี่ก็แลก นะฮะสิ่งสำคัญที่มาเตโอมาก็คือนอกจากแลกของขวัญนะครับ การกดนี่ปักหมุด นะฮะอันนี้ที่ญี่ปุ่นป่ะ นะฮะปักหมุดก็จะได้ ไอตัวผีเสื้อนะที่มีหลายลายนะฮะ นี่นะฮะอันนี้ยังไม่สุดรูทนะต้องไปอีกหน่อยต้องช้าๆบางทีต้องช้าๆนิดนึง นะฮะ แล้วก็อย่างรูทนี้ไม่เจอ อะไรนะไม่เจอ ไอเซลล์ของซีการ์ดนะครับก็วันนี้ก็คงไม่เจอแล้วกับรูทนี้นะครับย้ายรูทได้เลย เนี่ยนะฮะรอให้จบก่อน จบยังจบได้ยัง จบแล้ว ก็กดจบ complete route เรียบร้อย นี่นะฮะเดินรูทได้ของเยอะนะฮะ แจ้งไว้เพื่อทราบ นี่ขึ้นมา2อันเฉย นะครับ เดี๋ยวเราลองไป ทำกันต่อดีกว่าแต่ว่ารอบนี้ผมจะสปีดหน่อยนะ ในส่วนของการเดินรูทนะครับก็สรุปก็คือใช้รูทเดิมได้เลยหรือรูทใหม่ก็ได้นะฮะเดินใหม่หรือว่ารูทเดิมก็ได้ นะครับแล้วก็อาหาร จริงๆก็สลับตัวโปเกมอนแล้วสลับกลับมาก็ให้อาหารได้ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ ดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้ของผมได้ครบแล้วพอออกไปข้างนอกมาด้วยนะครับ ทุกคนก็หลังจากกลับไป กลับจากหาลูกค้านะครับผมก็ได้ครบนะฮะก็คือเดินด้วยนะฮะเดิน นะฮะแล้วก็ Visit New Place เนี่ยผมทำไม่ครบแต่ก็ได้20ดวงนะครับก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ2วันก็ได้นะครับแล้วก็สมมติ ที่ติดปัญหาที่เรื่องของ อะไร ให้อาหารใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะฮะสมมติตัวนี้แล้วกัน นะลองเปลี่ยนดู นี่ฮะ ปึ๊บ นะฮะสมมติเราควิกทีสเลยแล้วกันนะครับให้อาหารไป หนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าให้สีทองเลยได้ไหมนะ1 2นะฮะ แล้วก็3นะฮะ จึ๊บ เรียบร้อยน้องก็จะออกมาเดินนะฮะพร้อมกับนี่ให้ของมันได้ก็จะได้2ใช่ไหมครับอันเนี้ยให้2ใช่ไหมเราก็เปลี่ยน buddy นะครับเปลี่ยน buddy เลย เป็น อีวุยตัวหนึ่ง EE ปึ๊บ สมมติเป็นตัวนี้ตัวใหม่ ตัวนี้ครบยังวะ จำไม่ได้ตัวนี้น่าจะให้อาหารวันนี้ครบไปแล้วสำหรับตัวนี้ นะฮะก็โอ้โหไข่มาแตกอะไรตอนนี้ เฮ้ย นี่ฟักไข่ นะฮะก็ เมื่อกี้ มิวทูตัวนี้ใช่ไหมครับได้อาหารไม่ครบแล้วก็ที่มีปัญหาช่วงต้นคลิปที่ว่า ให้อาหารไม่ได้แล้วก็ไม่ได้อีกนะครับก็นี่ฮะพอกลับมาปุ๊บลองให้ดู นะครับ นี่ หรือให้สีทองไปก็ได้นะจริงๆอ่ะผมว่าให้สีทองไปเลยก็ได้นี่ นะฮะ เรียบร้อย นะฮะ ปุ๊บหายไป เนี่ยฮะมันก็จะได้ครบนะฮะแล้วนี่ผม เขาหาของมาให้นี่ ก็รับสักหน่อย นี่ฮะได้ ผลของ แคคตัสนะฮะซึ่งของที่เนี่ยเซอร์วิเนียที่ buddy เอามาให้ใช้อะไรไม่ได้นะสะสมอย่างเดียวไปใช้ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะ นะหรือว่าถ้าคุณอยากทำหลายตัวเนี่ยคุณ swap นะฮะ swap เลยนี่ นะฮะ จึ๊บ นะ ตอนนี้มันบั๊กหรือเปล่า Quick Teeth นะฮะใช้เบอร์รี่ทองเลยถ้ามีเยอะผมมีเยอะอยู่แล้ว นะฮะ พอเบอร์รี่ทองเนี่ยมันน่าจะได้แค่2มั้ย อ่ะกดดูเนี่ยมันได้2เราก็สลับอีกตัวหนึ่งมาแค่สลับตัวน้องก็จะหิวแล้วครับ นี่สเลกิ้งมาแล้วกัน นี่ Quick Teeth นะจะโยนเบอร์รี่ทอง หรือโยน3เม็ดก็ได้แล้วแต่นะ ไม่เป็นไรเหมือนกัน นี่นะเร2ก็เปลี่ยนเมื่อกี้ เลควาซ่าใช่ไหม นี่ก็สลับปุ๊บพอสลับปุ๊บน้องจะหิว หิวปุ๊บเราก็จะให้ได้อีกนะครับก็จะได้มาอีก1หัวใจ นะฮะ เนี่ย คือให้ได้อีกนี่จะเบอร์รี่ทองหรืออันนี้ผมลองให้เป็น3แล้วกันอ่ะเนี่ยเผื่อคือให้อะไรก็ได้ให้มันอิ่มอ่ะ นะฮะ เนี่ย แล้วก็ Visit New Place นะครับถ้าสมมุติเราไปเที่ยวอย่างเมื่อเช้าผมลืมดูน้องหิวแล้วน้องไม่ได้ออกมา คือน้องไม่ได้ออกมาเดินนะครับน้องไม่ได้ออกมาเดิน นี่เห็นไหมอันนี้ได้ละ เนี่ย3อันจะให้อะไรก็ได้คือไอ้ Visit New Place นะครับนี่ Visit New Place หรือหาเสาใหม่ไปที่สถานที่ใหม่เนี่ย ต้องเอาโปเกมอนออกมาเดินด้วยนะนี่ของผมอยู่ข้างบนนี่นะ คือต้องให้อาหารน้องอิ่มแล้วน้องออกมาเดินแล้วถึงจะไปหมุนเสามันถึงจะขึ้น นะครับเอามันเป็น buddy อย่างเดียวไม่ได้นะครับส่วนการพัฒนาร่าง นะฮะพัฒนาร่างอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดู อีวุยตัวที่เราทำเสร็จแล้ว นะฮะ นี่ตัวที่ทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะไม่เห็นเห็นไหมเพราะอะไร เนี่ยมันจะไม่มี เพราะจะพัฒนาร่างนิมเฟียได้คุณต้องพาไปเป็น buddy เหมือนเดิมก่อน นะฮะ นี่ คือ EV มีเยอะมากครับต้องกรองเอาแบบนี้เอานี่ สลับมาก่อน นะฮะ คือพอครบเนี่ยนะฮะน้องก็จะพัฒนาร่างได้แต่ต้องเป็น buddy อยู่เห็นไหมมันจะขึ้นมาให้ EVO เป็น นิมเฟีย หรือถ้าเราไปดูใน อะไรนะไอในโปเกเด็ก นี่ ตึ๊บ ไม่ใช่ต้องตัวนี้อ่ะ ถึงจะมีถ้าไม่ได้เอาไปเป็น buddy พัฒนาร่างไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ผมก็กดพัฒนาร่างได้เป็นนิมเฟีย ปืดเห็นไหม คือต้องเป็น buddy อยู่ตลอดเวลานะครับถึงจะพัฒนาร่างได้ถอดออกไม่ได้นะครับถอดออกไม่ได้เฉพาะนิมเฟียนะ นี่เรียบร้อยเราแค่ได้นิมเฟียไดแม็ก นี่ ชุบนี่เรียบร้อยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมทริคแล้วก็สาระดีๆนะฮะน่าจะดีแหละผมตั้งใจทำเพื่อทุกคนเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสมัครสมาชิกช่องได้นะฮะสนับสนุนค่ากาแฟ20 บาทต่อเดือน และค่าอาหารกลางคืนนะทำคลิปแบบนี้ ก็50 บาทต่อเดือนนะฮะหรือใครจะกด Super Thanks มาก็ได้นะฮะให้กำลังใจผมได้นะครับ อ่ะใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny ครับผ
ใครกด sub ขอให้ได้ไดวีร้อยใครกดไลค์ขอให้ได้
ม
shiny
ใครเลี้ยงกาแฟลุงใครได้ใช้นี้ไอวีร้อย
ใครกด sub ขอให้ได้ไอวีร้อยใคร
ใครกดไลค์
ขอให้ได้ shiny ใครเลี้ยงกาแฟลุงขอให้ได้
ใช้นี้
shiny ไอวีร้อย